ครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้พี่น้อง มาส่งมันหมักทางงานบ้านบ้านยังต่างบ้านเฮา
อืมบ้านห้วยไร่
บ้านห้วยไร่บ่นี่
อืมแต่ที่มันเป็นหน้าดอกไม้นั่นล่ะ
เอาบ่แม่นนะ หน้าดอกไม้
หน้าดอกไม้ห้วยไร่
โอ้มันแยกเป็นหมู่บ้านบ่
เป็นสองหมู่
โอ้ยกแยกสองหมู่บ้านหน้าดอกไม้บ้านห้วยไร่ มาส่งมันหมักอีก ฟาร์มควายเนาะ จักตัวละควายเฮาไปเบิ่งควายปะ
สิบสอง
พายเบิ่งควายแน่เลี้ยงโดนละไปควายนี่
ง่อยบ่มันสิสองปีแล้วบ่สองปีปีที่สามค่าอยู่
โอ้ ตอนตอนเฮาเลี้ยงนั่นมันอันนั้นบ่มันแพงบ่ควาย
โอ้ยแพงเลยเนาะสองนั่น
ซื้อควายแพง
เออ
โอ้
นี่ล่ะเขาว่าโอ้ตายว่าซั่นเนาะ
ซื้อแพงๆแล้วบ่เนี่ยควายมาลง
นี่แต่
ช่วงนี้ลงแห้งได้ควายเขาว่า
โอ้ยแห้งโล่งหลายหู
ลงหลายลงแห้งกว่าเก่าเนาะ ลงทุนหลายไปได้ซื้อใหม่ๆนั่น
ไม่ลงทุนหลายอยู่แล้วพอเออ
เป็นแสนสองแสนพุ่นบ่
ไม่ว่ามันสิบอกรักสาม
โอ้ สามแสนพุ่นอ่ะ อืมนี่นี่ควายเนาะ แม่นี่ที่เด็กอ้วนๆงามๆบ่ที่เด็ก
เนี่ยนี่ก็อ้วนเรื่องส่งมาไง
ซื้อมาหลายในแม่นี่
สิบสิบห้าสิบ
สิบห้าหมายถึงหลักแสนบ่
เออ
โอ้คู่มือนี่เขาให้หลายมาเลยล่ะนี่
โอ้ยบ่หันให้บ่หันมีเต่ามันมันมัน
มันได้หอดหมื่นบ่เขาให้หอดหมื่นบ่
สมคือหรอก
เนาะ ซ่าคู่มือในตลาดเขาให้หมื่นเดียวซ้ำบ่หอดจ่อยเจ็ดแปดพันเก้าพันโอ้รูป
ว่าลุบ
รูปหลายเด้เนาะ
ว้าย
วันนี้ล่ะพี่น้องซื้อซื้อย่ามแพงเนาะ รูปรูปแห้งเด้
ชื่อน้ำนี่หาเรียกเขาเลย
หันซื้อช่วงนี้นะโอ้ยบ่ต้องเอาจังซี่สูงร้อยสี่สิบ แม่ละเศร้าสี่เศร้าห้าได้ลูกพร้อมเด้
เออว่าแม่นางก็งามพร้อม
โอ้ยอามอันนี้ซื้อมาแสนว่าติตัวนี้
ก็ซื้อสองแม่มันสิบ่ได้สี่ห้าตัวบ่ตั้ง
สองแม่นี่ซื้อมาหลายที่แรกนี่
ทีนี้มันก็สิบกว่าแล้วนี่
นี่ก็แสน
สิบสี่
เบิ่งรอดพี่น้อง <laughs> แสนสี่ตัวนี้ก็แสนกว่าคือกัน โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งรอด ควายหลักแสน อันบัดนี้มาอยู่ในห้องได้ดูยกตัวแล้วบัดนี้
เนี่ยเพราะตอนนี้ออกปีกายปีที่แรกมันบ่บ่ติดผมบ่ติด
โอ้อันซื้อมาเนี่ยเขาจะได้ลูกตัวเดียว
ลูกสอง
โอ้มาอยู่ในห้องได้สองตัวแล้ว
เออ
สองตัวได้ขายได้ไปบัดนี้
บ่ได้ขายแล้วมันก็งอนไงมัน
นี่น้อยๆนี่บ่
เออนี่นี่ลูกแรกมันเกิด
ห่วย เป็นตะลุบแห้งเถอะบัดนี้
ว่า
อันนั้นคอกเด้คอกเจ้าเดียวบ่คอกนั่น
ว่ามันก็ต่อออกไป
โอ้เจ้าเดียวกันด้วยกัน นี่พี่น้อง มีลานซื้อตอนมันแพงเนาะ ควายก็มันควายงามเนาะควายธรรมดาเนาะ
โอ้ยกล้วยว่าน้ำว่าคันซื้อกล้วยอัน
จะ
ซื้อกล้วยแม่บอกมันมาดีๆนี่เฮาบ่ได้ซื้อหลายแม่ก็ได้
แม่นซื้องามแม่เดียวเนาะสองแม่บ่
เออสองแม่สามแม่
บ่ต้องเลี้ยงหลาย
บ้านเฮาก็พัฒนาได้ละได้เร็วกว่า
อืมอันนี้ก็เป็นควายบ้านๆโอ้มันซื้อยามมันแพง
เพราะนั้นมันนั่นเขาซื้อพวกเขาก็เบิ่งในคลิปเนาะ
โอ้ซื้อควายแบบเขามาส่งบ่
เออ
บ่ได้ไปหาเบิ่งเอง
ว่า
โอ้เป็นจังซั่นล่ะ
มันเป็นชื่อนะมันเป็นก็คือก็คือเฮาไปเบิ่งเอาเด้
อืม
เฮาไปเบิ่งเอาในฟาร์มลง
ไปหาซื้อเอาหาซื้อเอา
หาซื้อเอาน้ำตลาดมันกินบ่ล่ะ
หันซื้อในคลิปมันตัวใหญ่เด้เนาะ
เดี๋ยวนี้คลิปมันเบิ่งก่อน
มันคือใหญ่แม่นบ่ โอ้ยนี่พี่น้อง นี่ก็บักเถิกด้วยแม่นี่
แม่
แม่นี่ซ้ำนี่ในตลาดเขาก็หมื่นสองหมื่นเอ็ดหมื่นสองเขาก็ขายยากอะดิ
แม่ บ่ทำ สี่กลัวหมดนี่นี่
เออ ฮะ
สี่กลัวหมดนี่
สี่หมื่น สี่กว่าเพิ่นว่า
สี่ห้าหมดนี่
อยู่ตลาดก็สิบสองสิบเอ็ดสิบสอง บ่ได้แพงเด้คู่มือนี่ อ่าซันนี่เฮ็ดยามใดสิฮอดทุนบาดนี้
โอ้ยจับ
เนาะ
ก็จังว่า
สู้ไปนี่แล้วเฮ็ดจังได คันขายก็ขายบ่ได้
ขายบ่ได้
บ่มีคนซื้อหรือมีคนซื้ออยู่
มันก็จะบ่ได้ขึ้นแล้วขายเบิดคอกมั้นจะได้ว่านั่นบ่
โอ ขายเบิดข้อแล้วก็บ่ฮอดแสนตินึกฮอดฮอดจังดอกเนาะตัวละเฉลี่ยตัวละหมื่น มื้อเช้านี่ เก็ดตัวเขาห้องแปดหมื่นเขาห้องให้ต่อด้วยนั่น
โอ้ยยังว่าไปซื้อกล้วยย่างมันเฝ้าไปซื้อ
เนาะผู้ใดอยากเลี้ยงเลยซื้อรถยามนี่นั่น อันยังสี่ได้บาทดอนนี่ซื้อมาหลายปานใดนี่
ห้วยร้อนนี่มันก็ สิบพุ่นนั่นนี่กัน
นี่ก็แสนด้วยกัน
เออ
ห่วย เอามันหลายแสนอยู่ตัวนี่เนาะ
ว้าย
โอ้หลายแสนเด้พี่น้อง นี่ละอันเฮาลงทุนหลายลงทุนสูงกว่าบาทนี่ควายมันราคา
จะเพิ่มทุนไปเรื่อยๆนะก็ค่อยว่านะ
ราคาตกต่ำบาทนี้ แทนที่สิลุบจะขึ้นมาแม่น
เอาเพิ่นไป เฮาอัน
มาลุบอาหารอีก
เฮาอันซื้อกล้วยที่เขาเพิ่มทุนมันบ่มีปัญหาดิ
ถ้าซื้อแพงมาเพิ่มทุนอีกเนาะ
เออเพิ่มทุน
บ้านนี้เลี้ยงใส่บ่มงเลี้ยงบ้านนี้
ของเลี้ยงเฮาก็บ่หลายๆบาท
บ่มีบ่ได้ปลูกหญ้าบ่
กูเก่ายังเจ้าหลายอย่าง
แต่ว่าหันบ่ขึ้นบ่หรือจังได
มันบ่ขึ้นแล้วเย็นมันหนัก
น้ำน้ำกัดมันบ่
น้ำมันบ่นั่น
ยามแล้งบ่มีน้ำ
มีอยู่มันบ่บ่บ่ถึงตัวถึง
ยามฝนด้วยบ้านนี้น้ำท่วมบ่
นั่นน้ำฝนมันมีอยู่น้ำบ่ท่วมหรอกแต่ว่า
บ่ท่วมเนาะแต่ว่าหญ้าบ่ขึ้น
เออน้ำฝน
หญ้าในหญ้าในได้ปลูกบ่หญ้าใน
อ่านั่นอยู่ได้ปลูกอยู่
มันขึ้นดีบ่
เป็นดีอยู่หน้าไหน
เออมันต้องเบิ่งในพื้นที่เฮาได้ลางเที่ยน้ำมันขังหลายหญ้าแพงโคลามันก็แพ้น้ำหญ้าหลงได้เห็นบ่หญ้าหลงหญ้าไหม
บ่บ่
หญ้าหลงนี่สู้ให้มีน้ำในการควายนี่กินดี โอ้อันอันหน้าเฮาบ่นี่
เออเนี่ยเขาจะรอบแล้ว
นี่บ่บังป้อยเลี้ยงนั่น
ปล่อยก็ปล่อยแล้วนี่ละ
มันกินหยังล่ะบาดนี้
เอาเพียงอยู่นี่แล้วลงให้หน้าผมกินแล้ว
โอ้เอาเฟืองไปยายไปให้กินแต่ว่าหญ้าน่ะเบิดสิทธิ์แล้ว
ว่างอยู่นี่แล้ว หนามันบ่มี
อ้าวบ่ได้ปล่อยไปเลี้ยงตามห้วยตามโคกตามหนองบ่
เราไปเลี้ยงอยู่ข้างวัดตัวละนี่มันเลี้ยงอยู่
มีหม่องไปอยู่
อืม
โอ้นี่พี่น้องเลยนี่เบิ่ง
หน้าพี่น้องเราพ่อได้ไป
เนาะ นี่ล่ะหันเฮาลงทุนช่วงมันแพงมันเป็นสิล่ะเดี๋ยวนี้พอไปแต่ซื้อเนาะช่วงนี้เนาะ
โอ้ยข่อยละว่า ซื้ออยู่ตะกี้กันซื้อเขาบ่ซื้อหลายนะ
อืมอันนี้ยังมาเสียอันนี้
แต่ว่ามาซื้อเพิ่มมาซื้อตัวมันช่วยโลกให้อยู่
โอ้เนาะตอนเราไปซื้อซื้อเพิ่มก็ซื้อตอนมันแพง
ซื้อมิแต่ซื้อลังเขามาแต่ช่วงมันแพงแพง
เบิ่งแน่พี่น้อง
ไหนจะได้
ว่าสี่หมื่นว่าอันบ่ก็บ่เงินปานว่าแสนดอกตัวนั้น <laughs> แสนสี่ว่าสัตว์ เฟื่องนี่มันจักก้อนละอัดไว้
ว่ามัน เจ็ดแปดร้อยบ่อยู่ตรงหน้า
โอ้มีเฟื่องไว้อยู่ หญ้าเนื้อซับหญ้า
แนวปัน
เฮ็ดเอาบ่
เสี่ยวเนาะ
เอามันออกได้ได้หู้หน่อยแท้ โอ้มันยิ่งเอาเลยบ่
โอ้ยิ่งทางของผมเล่นนะ
โอ้ใช้ละหญ้าสิซับบัดนี่ บ่มี
วันมีอะไรอยู่
นี่พี่น้องเบิ่งซอยแหน่ว่าเพิ่นว่าแสนเท่าใดก็แสนสี่
พอ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยของผมก็คือกันล่ะแต่ว่าก็ ก็สิเอาตัวรอดอยู่เพราะว่ามันบ่ได้ซื้อหลายตัว ซื้อตัวนึงแสนสามก็ขายลูกไปแล้วมันก็
ยังใครอยู่ดิ
เหลืออยู่แปดหมื่นมันก็ออกลูกเรื่อยๆอยู่ก็สิพอกู้ทุนขึ้นได้อยู่ แต่ว่านี่แล้วพี่น้องนี่แล้วคิดจังไดล่ะบัดเอามาได้สู้ไปแล้ว มานี่หันหลายบัดเปลืองเลยบาดนี้มันบ่กินเฮาได้บาดนี่ แทนที่ราคาสิเพิ่มขึ้นบ่แม่น
เพียงแล้วก็เจาะมันบ่อาหารก็บ่ทั่วถึง
จอยลง
จอยดิค่อย
นี่ล่ะ
หลายตัวก็เขาเลี้ยงหน่อย
โอ้ยนี่
เลี้ยงหน่อยเอาจังขยาย
อันเลี้ยงหน่อยแบบแม่งามๆจักแม่นี่เนาะ
โอ้ยคุณปล่อยว่าสองสามแม่นี่
นี่พี่น้องหันสิซื้อก็หาเดี๋ยวนี้ลงทุนเดี๋ยวนี้บ่สาย ซื้อแม่งามๆมาจากสองแม่แม่ลูกนั่นความสูงร้อยสี่สิบนั่นเศร้าเศร้าห้าสองหมื่นห้านี่งามปานพระเวทพี่น้องแต่งเอาโลด
เรียกเอาเลย
เรียกเอา ผู้ใดสิซื้อเลี้ยงก็ฟ้าวซื้อช่วงนี้จะพอมันขึ้น หันยามมันขึ้นนั่นญาติกันซื้อยามมันถือนั่นพักกันเสยอยู่
ช่วง ช่วงช่วงขึ้นเสียนไหน ช่วงเขาขึ้นเสียนลงเฟซขายดีๆนะ
เออน่ะช่วงนั่นล่ะมันกำลังแล่นนั่น
ช่วงเจ้าเห็นเขาก็เห็นเจ้าเงินยั่วน่ะ
ซื้อน้ำมาทัดพ่อของพ่อไห้เนาะตอนนั้น
เออ
นี่แหละปัญหามันพี่น้องมันย่ำมันย่ำซื้อแข่งกันซื้อย่ำขายก็แข่งกันขาย เอาไปเอามาก็มีแต่ลุบกับลุบแต่ว่าก็สู้ไปเอาแล้วเนาะยังไงมันได้มาเลยเนาะ หันเศร้าบัดลุบหลายแล้วบาทนี่หันสู้ไปมีโอกาสรอด ถ้าสิรอดแบบใดล่ะ <laughs> รอดทั้งยืนหรือรอดทั้งนอนเนาะ เพราะว่าคอกไหนไปอยู่คู่คอกอะแต่ว่าก็จมอ้อแอกอยู่
เจ้าน้องแค่ได้ไปว่าชุม